สวัสดีครับพ่อบ้านGL เองนะครับ ก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ ก็รู้สึกห่อเหี่ยวนิดนึงก็เพราะจบไปหลายเรื่องนะครับกับ ซีรีส์ GL ทั้งรับรักออกแบบซึ่งจะรอดูตอน special อีกตอนหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีพิษรักก็รอดูตอน special เหมือนกันครับวันที่13ธันวา แล้วก็ บทแล้วครับ Love Moment ก็จะเป็น GL Reality นะครับก็เพิ่งจบไปเหมือนกัน วันที่ผ่านมาก็จะเป็นในส่วนของ ใน Black Queen ก็จบซีรีส์จบไปเหมือนกันครับรู้สึกแบบจบหลายเรื่องเหลือเกิน รู้สึกใจก็ค่อนข้างห่อเหี่ยวนิดนึงเพราะว่าตอนแรกก็คิดว่าไม่รู้จะ ดูอะไรก็คงต้องวนกลับมาดูเรื่องเก่าๆก่อนเนาะวนดูไป ก็บางครั้งก็บางเรื่องก็ยังค่อนข้างmove on ไม่ได้ก็ต้องกลับมาดูอีกรอบนึง นะครับแต่ว่าวันนี้วันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ 2565 ก็รู้สึกว่าจะมีข่าวดีครับ GMMTV นะครับก็ได้ลง teaser pilot มาหลายเรื่องนะครับ รู้สึกใจฟูมากมีกี่เรื่องเนี่ย ทั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 เรื่องด้วยกันนะครับของซีรีส์ GL นะครับของปี 2026 นะครับ รู้สึกได้ดูหมดแล้วครับผม เคมีแต่เรื่องดีมากโอ้ ดีจริงๆครับ ตั้งแต่เรื่อง ไล่ตั้งแต่ที่ไทม์ไลน์ที่ใน GMM ลงเลยนะครับคือ Ditto ระฟ้าหล่นสวรรค์นะครับก็จะเป็น คู่นี้ ก็คงแบบ ไม่ต้องพูดถึงกันแล้วครับ milklove เมิร์ฟนะครับก็เคมีดีอยู่แล้วเนาะดู ลง pilot แล้วก็ ดีครับดีเลย ต่อมาจะเป็นของขนมปังชีสเนยนะครับ Bake Love Feeling นะครับ คู่นี้ก็จะขึ้นมาจากคู่รองนะครับ viewmim ดูได้เรื่อง FL นะครับรู้สึกว่าเคมีก็ดีดีครับ pilot มาก็ดีดีมาก แล้วต่อมาก็เป็นคืนนั้นฉันมองเห็นดาวด้วยตาเปล่า Wish upon a star นะครับ pahnfond นะครับ ก็ เคมีดีใช้ได้นะครับ ผมแอบเอาชี้ฟอนต์มาก่อนนะครับ จุด แล้วต่อมาเงาใต้พระจันทร์นะครับ Moonshadow คู่นี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ emibonnie มองจากดาวอังคารก็รู้ครับว่าดีแค่ไหน ต่อมาเป็น ลัลล์ไม่ชอบไวน์ครับ Enemy with Benefit เจนจริงๆครับ เจนกับจริงๆครับผม ก็ รุ่นเก่าครับรุ่นเก่าอันนี้ ไม่ผิดหวังแน่นอนพูดได้เลยครับผม ต่อมา ให้รักกังวานในใจ Love Echo นะครับก็ ขึ้นมาจากคู่รองเหมือนกันครับก็ junemewnich นะครับ ดีครับเคมีดี ชอบชอบครับชอบโอ้รู้สึกใจฟูขอนิดนึงนะ ไม่ไหวเหมือนกัน ขอดมยาดมนิดนึง ต่อมา Oxytoxin นะครับจุนใจดาวครับผม ก็ชีวิต วัยมัธยมนะก็ น่าดูอยู่ครับดูจาก pilot แล้วก็ สุดท้าย รักของเธอครับ คู่นี้ namtanfilm โอ้ตั้งแต่เรื่องที่แล้วผมยัง move on ยังไม่ค่อยได้เลยครับ ครับก็ namtanfilm เนาะ ไม่ผิดหวังครับคู่นี้ ใจไม่ดี ดีครับมีให้เต็มอิ่มแน่นอนปีหน้า หลังจากใจห่อเหี่ยวไปก็ได้กลับมาใจฟูหน่อย รู้สึกดีครับดีมากๆเลย ก็เดี๋ยวก็คงต้องเตรียมตัวนะครับว่า เดี๋ยวจะมีคิวต้องดูซีรีส์ต่ออยู่เนาะ ใครคิดเห็นยังไงของแต่ละเรื่องนะครับ รู้สึกคู่ไหนดีอะไรดีนะครับก็ มาพิมพ์มาเม้นกันได้เนาะใครอยากแนะนำอะไรด้อมยังไงก็มาคุยกันได้ครับ มามอยกันมามอยกัน ไม่ขาดครับไม่ขาด เดี๋ยวขอ หายใจคอนิดนึงเนาะ รู้สึกดีมากครับยิ้มออกเลยปีหน้า มีอะไรให้ติดตามอีกเยอะเนาะ ฝากติดตามด้วยนะครับพ่อบ้าน GL ครับ